สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาแมนครับผม
ลิตเติ้ลครับผม
ครับ
ค่ะวันนี้เป็นไงคะมาทำอะไรกับงานนี้บ้าง
ครับก็วันนี้เป็นงานกาล่าของ vivo เนาะเป็นหนังที่ถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือทางเรื่องเรื่องแรกของประเทศไทยเลย
กาล่าพรีเมียร์ครับผม ใช่ ทางหนีไฟครับผมก็
ใช่ครับ
ดูมาแล้วเป็นไงบ้าง
สนุกนะแมนตอนแรกแบบคือเราว่าก็ไม่ได้คาดหวังนึกว่าจะเป็นแบบ showcase เอามาโชว์เทคโนโลยีอะไรเงี้ยแต่พอแบบเราได้ลองดูอะเขาแบบมีการเล่าเรื่องมีอะไรที่แบบมันไม่ใช่แค่เอามาโฆษณาไม่ได้แบบเป็น
อืม อืม
tie-in ถือโทรศัพท์อย่างเงี้ย
ใช่มันมีทั้งมิติของหนังแล้วก็เทคนิคการใช้กล้องมือถือถ่ายด้วย
ใช่การเทคนิคถ่ายหรือแบบแม้แต่แบบบทอะไรเงี้ยก็ดีมากรู้สึกสนุกมากครับ
ใช่ใช่
อืมแล้วโดยส่วนตัวเราสองคนชอบถ่ายคลิปอะไรอย่างนี้ทำยังไงไหมคะ
ก็จะมีถ่ายอยู่ตลอดเนาะก็แบบมีแต่ส่วนใหญ่เราก็จะใช้ถ่ายง่ายๆเนี่ยแหละเป็นคอนเทนต์ลง
อืม
Instagram บ้างหรือแบบเป็น story เป็นรูปเป็นรูปจะเยอะซะมากกว่าใช่ครับ
ถ่ายรูป ใช่ใช่
มี vlog ของเราสองคนบ้างยัง
ก็มีเป็นแบบนิดยังไงอ่ะไม่ใช่เป็นสองคนเลยแต่เป็นของซีรีส์มากกว่าครับผม
อ่า อ่าใช่ใช่
เมื่อไหร่จะมี
ใช่
vlog ของเราสองคนบ้างคะ
จริงๆเหมือนตอนเนี้ยซีรีส์ก็มีแบบว่า vlog แบบว่าเกี่ยวกับ feel แฟนฮะชื่อรายการว่า feel แฟนก็จะเป็นเกี่ยวกับสายรหัสสัตว์โลกเนี่ยแหละก็คือซีรีส์ที่พวกเรากำลังเล่นอยู่ก็คือ
ใช่ใช่ครับ ใช่
มันจะเป็นการแบบว่าแต่ละคู่เนาะแล้วก็
ใช่ก็จะได้รู้จักว่าแต่ละคนเนี่ย่ไลฟ์สไตล์เป็นยังไง
ใช อืม
เวลาอยู่ด้วยกันชอบไปทำรายการอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วก็มีคู่เราด้วยก็เหมือนจะเพิ่ง
ครับ
on ไป EP แรกของพวกเราครับผม
ใช่ครับแต่ว่า ถ้าจะเอาของส่วนตัวเนี่ยต้องรอสักพักเลยเพราะว่าขี้เกียจตัด
<laughs> ขี้เกียจตัดหาคนตัดหาคนตัด
หาคนตัดไม่ได้ตอนนี้รับสมัครเลยครับ
ครับผม
เราก็เรียวๆเลยถ่ายเราก็ขึ้นอย่างนั้นไป
<laughs>
ใช
เลย
ใช่
่
อ่ะแล้วโดยส่วนตัวเราที่บอกว่า vlog เกี่ยวกับอะไรนะคะชอบทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าอย่างของแม่กับลิตเติ้ลก็จะเป็น
ใช่ จริงๆ ตามชื่อครับมันคือชื่อ feel แฟนก็ feel แฟนครับผม
ใช่ก็ว่างๆเราไปทำรายการเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้จะมากกว่าไม่ใช่เป็น
<laughs> ใช่ อ่าประมาณนั้น
vlog จริงจังแบบวันนี้เราจะไปอะไรเงี้ยไม่ใช่ขนาดนั้นครับผม
อ่า
ก็เลยอยากรู้เลยว่าจริงๆแล้วว่างๆเราสองคนทำอะไร
อย่างเหมือนอันแรกเลยก็คือดูหนังครับผม
ใช่ครับเพราะว่าแม่กับเติ้ลเนี่ยเป็นคนชอบดูหนังกันอยู่แล้วก็เราก็จะแบบเฮ้ยเติ้ลเนี่ยหนังเรื่องเนี่ยดีอย่างล่าสุดที่ไปรอบนั้นที่ไปดูก็คือเรื่อง
ใช่ใช่
Fast and Furious
อ่าใช่
คือแบบมันก็เป็นหนังที่แบบพอเราดูเราก็คิดอะไรหลายๆอย่างหรือแบบได้อะไรกับมัน
เราว่ามาคิดกันว่าแบบเอ้ยดูจบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างแต่ละคนครับแล้วส่วนอันที่สองเนี่ยจริงๆบอกแฟนคลับไปว่าจะทำสปาเกตตี้กินกับพี่แมนกินแต่ว่า
ใช่ ใช่ครับ เฮ้ยมันยังไม่ on มันยังไม่
ต้อง
on
ไปดูเอาแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นอะไรครับฝากติดตามมาไว้ด้วยครับผม
<laughs> ใช่
ปกติเราสองคนชอบดูหนังคือหนังแนวไหนยังไงกันบ้างคะ
อืม
อืม จะมีแนวที่คล้ายกันแล้วก็ไม่คล้ายกันอย่างแมนอ่ะถ้าที่คล้ายกันเนี่ยจะเป็นดราม่า
อืม อ่าใช่
ใช่ดราม่าเนี่ยจะชอบเหมือนกันแต่ว่าอย่างถ้าที่ไม่คล้ายเลยเนี่ยก็อาจจะเป็นไซไฟ
อ่าไซไฟเหมือนตัวผมอะ
ใช่ครับ
ผมชอบมาในตระกูลแบบมาเวลอะไรอย่างงี้ครับผม
ใช่เติ้ลเขาจะเป็นแบบ adventure อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแต่ของแม่ก็อาจจะเป็นแบบไซไฟวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยไปที่ชอบก็แบบ
เออใช่ใช่ใช่ พี่แมนคือดูหมดทุกเรื่องเลย
อาจจะแมนชอบดูหนังใช่ครับ
จริง
เผื่อจะเล่นได้แบบเขาบ้างขอไปก๊อปหน่อย
นอกจากกิจกรรมดูหนังแล้ว ชอบทำอะไรด้วยกันอีกคะเล่นเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เกมก็มีบ้างจะเป็นช่วงๆเหมือนคือแบบเหมือนแมนกับเติ้ลเป็นคนที่ขี้เบื่อเร็ว
มีบ้างมีบ้าง อ่าใช่ใช่
สมมติแบบเฮ้ยเติ้ลเนี่ยมีเกมมาหนึ่งเราก็เล่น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 
แต่ละอาทิตย์ก็คือจะชวนแบบว่าไม่ซ้ำกัน
ใช่แล้วเราก็จะเล่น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 ช่วงที่เล่นก็จะเล่นไปเลย
อ่า เล่นได้เลย
แล้วพอจบจุดหนึ่งละอ่ะเบื่อแล้วอะ
อ่า ก็จะเปลี่ยนหาอันใหม่ไปเรื่อยๆหาอันใหม่ไปเรื่อยๆ
ไม่เล่นละเลิกต่างคนต่างรู้ว่าเลิกเล่นเบื่อแล้ว
ใช่ใช่
ก็จะเปลี่ยนครับผม
มีอะไรอีกไหมคะที่ชอบทำด้วยกัน
อืม
แฟนอ่ะ
เฮ้ยจริงๆก็ทุกอย่างนะที่ชอบทำด้วยกัน
เออคือแบบมันก็จะมีเรื่อยๆแหละแบบไปกินข้าวหรือแบบ
อ่า
แอบหนีชอบชวนหนีพี่นุกไปเที่ยวกัน
นี่ <laughs> อันนี้คือชอบที่สุดเหรอ
ชอบ เนี่ยชอบสุดเลยหนีพี่นุกเที่ยว
เออ
ล่าสุดหนีไปไหนคะ
โหยถ้าบอกมันก็ไม่มันก็จะโดนเอานะ
<laughs>
มันก็คือพูดไม่ได้
ใช่
ไม่รู้เลยเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไกลละตอนนี้ไกลละ อยู่หลังกล้องไกลละ
<laughs> ฟังแอบฟังอยู่ตรงเนี้ย
<laughs>
พี่นุ๊กดุเหรอคะหรือว่าไง
เขาก็ไม่ได้ดุแต่เหมือนแบบว่าเออให้ระวังมากกว่าเพราะเหมือนแบบบางทีเราเอาไปเที่ยวกันเนาะมันก็อาจจะแบบเกิดนู่นเกิดนี่อุบิเหตุอะไรขึ้นได้ครับผมมากกว่าซะมากกว่า
อืม ผม ก็เรียกว่าเป็นความเป็นห่วงของพี่ชายแหละอ่าครับผม
เป็นห่วงใช่เป็นห่วง พี่มีนเหรอ
เอ้ยพี่มีนช่วยตัวตามเที่ยวเลยเอ้ยไม่ใช่
หัวหน้าแก๊งคนเนี้ย
ตัวนำใช่ไหม
คนเนี้ยหัวโจก
อ่ะนอกจากเรื่องส่วนตัวแล้วเนาะเราก็มีเรื่องงานอีกเนาะสองคนเนี่ยอัปเดตกันหน่อยค่ะแต่ละเรื่องถึงไหน
<laughs> ครับผม
ก็เอาเรื่องเร็วๆนี้ก่อนเลยก็คือเรื่อง
อ่า
Remember Me
Remember ครับผม
เราก็กำลังจะเปิดกล้องกันแล้วเนี่ยก็
ใช่
จริงๆคือถ้าวันที่ถ่ายก็คือเปิดกล้องพรุ่งนี้
ใช่ใช่ใช่
ครับผมก็จะเป็นคิวแรกของเรา ก็น่าจะได้ดูกันสักประมาณ เดือน8
เดือน8เดือน9 ประมาณนั้นคิดว่าครับผม
เดือน8 เดือน9ไม่น่าเกินช่วงนี้ครับผมก็จะ on ละของเรียน
ก็หลังจาก Remember Me ก็จะมีสายรหัสสัตว์โลกต่อไปเลยครับผม
ใช่ครับก็คือพอเราจบกอง Remember เสร็จปุ๊บเราก็จะเปิดกองสารหัสต่อ
ใช
ใช่เพราะว่ากองสารหัสตอนนี้ก็กำลังเวิร์กช็อปกันอยู่เนาะหลายๆคู่ก็แบบเริ่มเข้า
่
character กันได้มากขึ้นเริ่มมีแบบ เขาเรียกว่าจังหวะ
เหมือนเริ่มหยิบฉากที่มันเป็นไฮไลท์ของแต่ละเรื่อง
ใช่ใช่
มาฝึกกันดูว่าแบบเอ้ยมันเคมีเป็นยังไงเราเล่นกันยังไงดีครับผม
ครับผม ใช่ครับแบบจังหวะจะได้เล่นกันให้ถูกหรือแบบเวลาถ่ายก็จะได้ง่ายขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับผม่
ใช่ ใช ครับผม
เปิดแล้วเนาะพรุ่งนี้จะเปิดกล้องแล้วตื่นเต้นไหมหรือว่าคิดว่าคืนนี้จะนอนกันกี่โมง
ก็ถามตื่นเต้นไหมมันก็ตอนแรกคิดว่าจะไม่ตื่นเต้นแต่พอเริ่มใกล้อ่ะ
อ่า
เราเริ่มละเฉยบท
อ่า
คืออะไรบ้างต้องมานั่งอ่านอีกรอบก็แบบมีความตื่นเต้นเหมือนกันครับเพราะว่าก็เพิ่งเป็นเรื่องที่สองเนาะ
ใช่สำหรับตัวพี่แมนผมว่าตื่นเต้นแน่นอนแต่สำหรับผมคือพรุ่งนี้ยังไม่มีคิวครับผม
ใช่แต่ของแม่เนี่ยมาก่อนเลย
มาก่อนเราเป็นแบบเออให้กำลังใจไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาตื่นเต้นทีหลัง
ใช่ ใช่ทีใครทีมันของเนี้ย
ครับผม ทีใครทีมัน
ฉากแรกของพรุ่งนี้เป็นฉากอะไรยังไงอะคะ
ฉากแรกก็จะเป็นเหมือนคือด้วยตัวละครของคู่แมนเนี่ยจะเป็นคู่ที่คือเราจะมีคู่จาเฟิร์ส
อืม ครับผม
แล้วก็ของพี่มีนแล้วก็ของไตเติ้ลธนาธรเนาะแต่คือของคู่เราอาจจะเหมือนแบบเป็นตัวกลางๆคอยโยงเรื่องหรือแบบคอยพาเรื่อง
อืม เป็นตัวเล่าเรื่องเป็นตัวเล่าเรื่องอืมครับผม
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นแบบ เหมือนคือตัวแมนเนี่ยจะเป็นเหมือนคนที่สนิทกับทุกคนในกลุ่มก็จะดึงคนนู้นมาคุยบ้างดึงคนนี้มาคุยบ้างจังหวะที่เรา จะถ่ายพวกเนี้ยก็จะเป็นในส่วนของแบบเราอยู่กับเพื่อนเราแบบแนะนำเพื่อนหรือแบบ
อืม ก็คือหลักๆก็คือเข้าซีนกับตัวของพี่มีน
ใช่ใช่ใช่หลักๆคือจะเป็นพี่มีนแล้วก็จาเฟิร์สที่เราจะเข้าไปครับก็
ใช่ใช่ ครับผม
แนะนำเพื่อนหรือแบบเพื่อนมีปัญหาก็แบบมาถามเราว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็จะเป็นซีนที่เราจะเล่น
ส่วนเข้าซีนกับผมก็เร็วๆนี้แหละใกล้ละเหมือนกันครับผม
ใช่
ฉากอะไรอะฉากอะไรอะอยาก
ใช่ก็ไม่เอาไปติดตามดูในซีรีส์ดีกว่าครับผมว่ามัน อย่างเหมือนกับคนที่เคยดูหนังสือรุ่นมาก่อนเนาะคิดว่าคงจะเออเห็นเรื่องนี้แล้วแบบ
อาจจะคิดถึง remind ได้ใช่ครับแต่ว่าแม้ว่ามันมีความแบบหลากหลายกว่าเยอะมากด้วยแบบเนื้อ่เรื่องด้วยนักแสดงที่แบบมีประสบการณ์ทั้งทุกคนเลยทุกคนคือเบอร์ใหญ่ทุกคน
คิดถึงใช่ใช่ ใช เจอใหญ่ทุกคน
เราเนี่ยใหม่กันอยู่สองคนก็
<laughs> ครับผม
แม้ว่าอยากให้ลองติดตามครับเรื่องนี้ Remember Me
ครับ ผม
แล้วกับคู่จาเฟอร์นะคะก็คือเวิร์กช็อปด้วยกัน
ใช่ครับก็คือเหมือน่ในบทเนี่ยเราจะต้องเป็นเพื่อนกันเนาะแบบเพื่อนสนิทกันก็ช่วงแรกๆที่เวิร์กช็อปก็แบบยังอาจจะเกร็งๆกันอยู่บ้างแบบเอ้ยยังแบบพี่จาพี่เฟิร์สสวัสดีครับ
ใช ครับ อ่า ช่วงนี้ตบหัวกันหมดแล้ว <laughs>
หลังๆเอ้ยไอจามานี่ ไอจาไปเร็ว
เออ
<laughs> อันนี้ความจริงเลยนะเนี่ย
แป๊บเพื่อนเพื่อนกันแล้วกลายเป็นกลุ่มกันแล้วครับผมจริงๆอืม
ใช่ก็คือมันก็จะมีความสนิทกันมากขึ้นเพราะว่าได้เวิร์กช็อปกันบ่อยแล้วก็แบบมันทำให้มันเล่นง่ายขึ้นด้วยเนาะเวลาเข้าซีนต่างคนต่างไม่เกร็งอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ อ่าครับผม
จะได้เข้าซีนกับสองคนประมาณวันไหนคะแบบหมายว่าคุณจะได้เข้าซีนกันตอนไหนยังไง
น่าจะเนี่ยแหละครับ
เราสองคนเหรอครับ
กับ
อ๋อกับคู่อื่นก็จริงๆก็พรุ่งนี้ก็ได้กันเริ่มแล้วก็จะมีเริ่มแล้วครับ
อ๋อกับคู่อื่น อืมใช่ใช่ใช่
ใช่ก็มีทั้งของส่วนของจาเฟิร์สแล้วก็พี่มีนแล้วก็ไตเติ้ลก็จะตามมาครับผม
ครับผม
อ๋อแกพูดถึงสองคนนั้นที่มาใช่ไหมคะ
อ๋อจาเฟิร์สเหรอ
ใช่เผาหน่อยเผาหน่อย
จาเฟิร์สเป็นเก่งนะคือแบบตอนแรกอะเราก็ยังไม่เคยเห็นเขาแสดงเราเคยเห็นแบบซีนเล็กๆ
อ่า
cut scene หรือแบบอะไรของซีรีส์ครับของใช่ของ
อืม Don't Say No ใช่ไหม
Don't Say No ซึ่งแบบ
อ่า
mood อะมันจะคนละอย่างกับอันนี้
อ่าใช่ใช่
เราก็คิดว่าแบบเอ้ยถ้าพอมาเล่นในนี้จะเป็นยังไงวะจะอะไรยังไงแต่เฮ้ยแต่แปลกใจคือเล่นได้แล้วแบบ
เหมือนกับตอนไม่ว่าจะเป็นตอนเวิร์กช็อปหรืออะไรก็คือของพี่จาเฟิร์สก็จะมีพี่แมนกับผมก็คือแบบนั่งดูอยู่ด้วยก็แบบ
อืม ใช่
เราก็จะแบบอุ้ย นี่แหละเออจาเฟิร์ส <laughs> เป็นเขาเออเป็นคู่กันจริงๆแหละ
เออใช่เนี่ยเออเล่นเออ ยอมเบอร์ใหญ่จริง ใช่ครับแล้วก็แบบด้วยการหลายๆอย่างรู้สึกว่าแบบสองคนนี้เขาอย่างจางเป็นคนที่แบบสำหรับแม่แม่มองว่าเขาเป็นคนที่เสียงอบอุ่น
อ่าใช
เขาจะมี่โทนการพูดจังหวะการลงวรรคของเขาที่แบบแม้ว่าเออ ดูเหมาะกับ character นั้นมาก
นี่แหละเป็นผู้ชายที่อบอุ่นครับอืม
ใช่ใช่ใช่ครับผม ส่วนของเฟิร์สก็เป็นคนที่เล่นแบบแม้ว่าเขาเล่นแล้วมีความสดใสในตัวละครนั้นแบบทำให้ตัวละครนั้นมันดูแบบสดใสดู
อ่าในตัวละคร
happy ขึ้นมาครับผม
ครับผม
ใช่
ตอนนี้ก็สนิทกันเข้าขา
สนิทกันสนิทกัน
ใช่ครับใช่
แล้วเวลาเราแอบ ที่นุกไปเที่ยวคือชวนสองคนนั้นด้วยป่ะคะ
ก็ มี
มี
แต่ฝั่งนั้นของผู้จัดการฝั่งนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
<laughs>
แต่ใกล้รู้ละ
เรารู้แต่แค่นี้แหละ
จากนี้เนี่ยแหละจากเทปนี้เนี่ยแหละ
<laughs>
ส่วนใหญ่อะส่วนใหญ่แบบ หนุ่ม คนไปทำอะไรกันคะ
เวลาไปเที่ยวเหรอครับ
แบบว่าชอบไปไหนมาไหนก็แอบแอบไปเนี่ย
อืม
ก็ส่วนใหญ่คือจริงๆอ่ะเราจะไปเที่ยวแบบไม่ได้เป็นเชิงเที่ยวอะไรขนาดนั้นก็จะเป็นแบบไปนั่งคุยกันไปแบบ
อ่าใช่ใช่
ชิลๆกินข้าวอะไรอย่างงี้กันบ้างหรือแบบ ถ้าจะเป็นส่วนตัวแมนกับจากับไตเติ้ลธนาธรเนาะก็จะเป็นกิจกรรมใช่เราก็จะแบบ
อ่าแบบนี้จะเล่น wakeboard ที่เขาชอบเล่น wakeboard ใช่ใช่
ชอบไปทำกิจกรรมกันแบบ ไปหา activity เล่นก็คือ wakeboard เนี่ยนะครับก็ทำให้มันสนิทกันมากขึ้นเล่นได้ง่ายขึ้น
ใช่ ครับผม
ครับ
ค่ะแล้วก็ส่วนสารหัสสัตว์โลกแบบเวิร์กช็อปกับเพื่อนๆเป็นไงบ้างเอ่ย
โห
ก็แม้ว่าตอนนี้ทุกคู่ดีขึ้นเยอะแบบ
สนุกสนุกครับเรียกว่า
ใช่ครับ
เหมือนแต่ละคนเริ่มเข้าไปอยู่ในจุดที่เรียกว่าเป็น character ของในเรื่องนั้นแล้วแล้วก็
เริ่มเข้าใจแล้วว่ามันต้องทำยังไง
ใช่ใช่
ครับก็แม้ว่าหลายๆคู่ก็ดีขึ้นเยอะแล้วก็แบบ
อืม
เชื่อว่าก็ถ้าถ่ายก็อาจไม่น่ามีปัญหาละตอนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
แต่อย่างตอนแรกๆอาจจะต้องใช้เวลาบ้างหรือแบบหาจังหวะหา อ่า เขาเรียกเคมีให้มันลงกันได้เนาะช่วงนี้มันก็แบบดีขึ้นเยอะมาก
ใช่ เหมือนช่วงนี้เราก็กำลังแบบ ยิ่งทำการบ้านให้มากขึ้นหรือว่า
ใช่ก็จะเจาะซีนเป็นซีน
ตัว
by ซีนไป
ตัวฉลามจะเล่นยังไงให้แบบเออออกมาแล้วแบบเอ้ยนี่แหละฉลาม
ใช่ก็จะหรือไม่ก็อาจจะหลายๆคู่ตอนช่วงนี้ก็ไม่ใช่แค่ตามนิยายอาจจะแบบพยายามดูมิติ
อ่า ใช่ใช่
ของมันเพิ่มให้มันดูน่าสนใจดูอะไรของซีรีส์ให้มันดูมีมิติขึ้น
หวังว่าจะเป็นแบบเหมือน Remember เนี่ยก็จะเป็นความอบอุ่นเนาะที่เราจะได้รับชมเหมือนแต่ว่าถ้าเป็นสายรหัสสัตว์โลกเนี่ย
อันนั้นก็จะมีความสนุกสนาน romantic comedy
สนุกสนาน รับรองว่าชื่นใจกันแน่นอนครับผม
ครับผม
สำหรับเรื่องสารหัสสัตว์โลกคู่เราก็เหมือนเป็นรุ่นพี่เนาะ
ใช่ครับก็คู่พี่แต่ก็ไม่ได้ประสบการณ์เยอะกว่าเท่าไหร่นะ
ใช่ใช่
เออเออเออแต่ว่าเรามีความมีการให้คำแนะนำน้องๆใหม่ยังไงบ้างไหมคะหรือว่าพากันไปหนีพี่ตนุ
ยัง
ยัง
ก็ช่วยคือส่วนใหญ่หลักๆที่ให้คำแนะนำจะเป็นเรื่องของเวลาถ่ายมากกว่าแบบ
<laughs> ใช่ว่า
เทคนิคการถ่ายว่าอย่างสมมติ
เจออะไรมาบ้าง
ใช่คืออย่างเวิร์กช็อปอ่ะมันอย่างหนึ่งเราทำได้ตอนเวิร์กช็อปแล้วบางทีเราไปหน้าเซตอ่ะเราอาจจะทำไม่ได้เพราะแบบด้วยเทคนิคด้วยมุมภาพที่เราต้องเล่น
ครับผม
สองสาม cut เนาะมันก็จะมีหลายอย่างเล่นใกล้เล่นไกลเราก็จะได้แบบบอกว่าเทคนิคเล่นเป็นยังไงจะ
อืม
save
ใช่
อะไรไปยังไงใช่ครับ
จะได้ติดตามทั้งสองเรื่องยังไงกันเมื่อไหร่
ช่องทางการออกช่องทางการ on เนี่ยตอนเนี้ย เห็นว่า on ทาง3 plus
อ่าใช่
ใช่ครับส่วนระยะเวลาก็ Remember Me เนี่ยจะเป็นช่วงประมาณเดือน8ถึงเดือน9จะเริ่ม on EP แรก
ครับผม สายรหัสก็จะแบบต่อจากนั้นไปอีก
สายล่างก็จะหลังจากนั้นก็น่าจะสักประมาณเดือน11เดือน 12ครับผม
อืม ก็ครับผม
ฝากถึงแฟนๆที่ติดตามซีรีส์เราสองคน
ครับก็อยากให้ติดตามทั้งสองเรื่องเลยเนาะทั้งไม่ว่าจะเป็น Remember Me
Remember Me ครับผม
หรือว่าจะเป็นสารหัสสัตว์โลกครับก็รับรองว่าถ้ามาติดตามเนี่ยได้ความรู้สึกที่แตกต่างกันแน่นอน
สายรหัสสัตว์โลกครับ ใช่ระวังสองเรื่องนี้
จะไม่เชื่อเลยว่าคนเดียวกัน
ใช่ใช่จริง
แบบ มีทั้งความอบอุ่นอีกเรื่องก็จะมีทั้งความสนุกสนานความ
ๆใช่
เฮฮา romantic comedy
เรียกว่าตัดรสตัดรสกันครับผมกินแล้วอร่อยแน่นอน
ใช่ครับ ครับ
ครับผม
ฝากติดตามกันด้วยครับ